เหรอ
ไม่รู้
ต้องไปดูตั้งค่า น่าจะตั้งอาจจะตั้งไอ้นี่ไว้
หน้าหงิกหน้างอนะคุณอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ฉีดเกลือมาที่ขา
ก็เนี่ยเพลงสุดท้ายแล้วเนี่ย
โดนบอกว่าเนี่ย
ตัดอ้อยมีตัดอ้อยด้วย
ตัดอ้อยตัดอ้อยเออ ตัดอ้อย
เดินหน้าขึ้นมาหน่อยเดินหน้าขึ้นมาหน่อย เดินหน้าขึ้นมาอีกนิดนึงโอเคพอ
เอายางมาแล้ว
อ้าว
โอ้โห ปีนกันได้เว้ย
อ่ะเร็วเร็วเร็วแจกแจกแจก คนละ5 ใบ
ทำไม
เออเออเออ โอ้โหนี่มาแล้วเนี่ย
ตามอีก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  ตามอีก
อ่ะเร็วเร็วเร็ว พี่พุทธเต้นป่ะเนี่ย ตายแล้วเศร้า
โอ้ยเอาคนนี้ออกไปเลย20 ใบ เย้
อ้าวจบแล้ว
มารับรางวัลแล้วเร็วเร็ว
รับตังรับตัง
มาหาย่ามาหาย่าเร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
มาหาย่าเร็ว
เอามาคนละ 5 ใบ5
ตกด้วยเว้ย
ใบ
รับรางวัลเย้
คนละ5 ใบ
เย้เอาคนข้างหลังเอาไปใบหนึ่งก่อนละกัน
สองเพลงก่อน
เอาไปหนึ่งใบ
ไม่ได้ ก่อนเลย โอ้ยเศร้าแล้ว
โอ้โหตังหอมไหมตังหอมไหมแบงค์ใหม่ๆเลย
เอาเร็ว
ไม่มีกลิ่นเลย โอ้โห
เร็วเร็วเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว
แล้วเอามาเยอะกว่านี้อีก
เอาเร็วเร็วเอาคนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
ทำเลย
คนนี้ก็เต้นสวย
โอ้ ยได้ห้าใบ
ให้ตังค์ให้ตังค์ให้ตังค์เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์
เร็ว
ยิงไว้เฮ้ย
ไม่เอาเว้ย เฮ้ย
ไม่เอาตังค์เหรอ
ไม่เอา
โชว์อย่างเดียวอะโชว์อย่างเดียวไม่เอาตังค์เหรอคะ
หนูโชว์หนูไม่หวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
นั่นเหมือนแม่นี่
ยิงยิงยิงด้วยยิง
ในศักดิ์ศรี
เอาเก็บเร็วเก็บไว้
ยิง เอาไปเก็บเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออมา
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปเก็บนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าเร็วขอบคุณค่า
เร็วเร็วขอบคุณค่ะ
เออโอ้รับเร็วเร็วเร็วรับเร็ว
ไม่ใช้ไม่ใช้
รับเร็ว รับเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเก็บไว้ข้างบนไปเก็บข้างบน
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเก็บใส่ที่ตัวเองไว้
ไปเก็บข้างบน